สวัสดีครับ วันนี้ทดลองเปิด segment ใหม่แบบกระทันหันคิดปุ๊บทำปั๊บนะครับ พอดีมาเยี่ยมน้องชายที่บ้านวันนี้ซึ่งเราจะพูดถึงตัวนี้นาฬิกา suunto ใช่ไหม
suunto7
suunto7 นะครับผมเป็นนาฬิกาดูซิว่า เอ้ย smartwatch ตัวเนี้ย work ไหมเพราะว่ามันเพิ่งออกมาแล้วก็หลายคนก็สนใจมันแต่ด้วยราคาของมันที่ค่อนข้างที่จะสูง เดี๋ยวค่อยคุยกันจากคนใช้จริง ๆ อาจจะไม่ลงลึกสเปคนะ แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราน้องชายผมเองคุณเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนนี่นักวิ่งตัวจริงไม่ใช่แค่นักวิ่ง ว่าเอ๊ะคนใช้ไก่กาหรือเปล่ากระจอกหรือเปล่า ดูหน้าอกนี่ นี่น้องกู ironman ครับคาม่าที่ไหนสวีเดน
ครับ
ไม่
เพื่อนซื้อมาฝาก
นะครับเพื่อนซื้อมาฝากถุย แต่อันนี้ไปแข่ง ironman ที่ไหนนะ
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียนี่ดูเหรียญข้างหลังแหกไป นี่ขายกินไปเยอะแล้วนะทำไม
แจกแจก
อ๋อเรียกแจกสร้างแรงบันดาลใจด้วยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้พูดถึงอันนี้หน่อยsuunto7 ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้แพงไหมบอกราคากันเลย
16,900
เฮ้ยทำไมราคามันลดจากที่คุยกับกูเมื่อกี้วะ
16,900ไม่
ไม่ใช่20,000กว่า
ใช่ไม่16,900
ไม่ราคาเปิดมันดิ
16,900แต่มันจะมี box set ของมันแต่กูไม่ได้ซื้อ box set ไง
box set หมายถึงแถมอะไรมั่ง
แว่นตาผ้าบัฟ แต่กูซื้อมือสองมา
อ๋อมือสองอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็เห็นเปิดกัน14,500แต่กูก็ขายไม่ได้แต่กูได้มา14,500พออีกวันหนึ่งแม่งมีคนประกาศขาย13,500กูยังขายไม่ออกเลย13,500ไอ้เหี้ย
ซึ่งเดี๋ยวก่อนทำไมเดี๋ยวเพิ่งต้องบอกก่อนเล่าประสบการณ์ก่อนว่าก่อนใช้ตัวนี้ใช้อะไรมามั่งคือเน้นวิ่งหรือว่าอันนี้ฟังก์ชันสำหรับคนวิ่งเลย
คือใช่คืออยากจะได้เพื่อซื้อมาเพื่อวิ่งเอางี้ดีกว่า
เพราะวันนี้เราจะพูดในมุมมองของคนที่มาวิ่งจริงๆแข่งจริงๆไป ironman มาแล้ว ironman นี่คือที่อะไรมีวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน
ว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้ววิ่ง
ไอพวกนี้สำคัญมากไหมถามหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ย ถ้ากูเป็นนักวิ่งไก่กาเลยกูไม่มีนาฬิกาเนี่ย
สำคัญไหมอ่ะ
มันสำคัญขนาดนั้นหรอวะ
ตอนกูไปแข่งคือกูก็ไม่มีนะ
อ้าว ตอนแข่งกันแล้วมันไม่มี
ใช่แต่ถ้าเน้น performance ก็ต้องควรจะมี เน้นว่าเวลาดีอะไรเงี้ยมันก็ต้องมี
มันก็จะรู้ตัวเอง
มันก็กลายเป็นว่ามันต้องมีแล้วอ่ะของแบบเนี้ยในปัจจุบันมันต้องมีอะไรเงี้ย
มันช่วยได้ใช่ไหม
มันช่วยเรื่องของการที่เรารู้ว่าเราอยู่ในศักยภาพเลนจ์ไหน
เราทำช้าไปไหม
เราวิ่งช้าไปไหมวิ่งเร็วไปไหมผลลัพธ์ดีขึ้นไหมในการซ้อม
จากที่เราเคยซ้อม เมื่อก่อนเคยใช้อะไรบ้างประสบการณ์การใช้
ก็มี Garmin
กามินอะไร
Forerunner 235แล้วก็ Fenix 5 Sapphire แล้วก็ Apple Watch
สี่ถูกไหม
Apple Watch 3
สามเหรอ
3ของมึงอ่ะของมึงอ่ะ
สี่
3 3ของมึงของมึง 3
เอาละ เอาละเอาละโอเคโอเค
แล้วก็ ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม สาเหตุหลักๆที่ซื้อตัวนี้เพราะ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ตอนแรกเราใช้ Fenix 5
Fenix 5ไม่ดียังไง Fenix 5นี่คือยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Fenix เลยเหรอ
ไม่Garmin Fenix 5ดีหมดมันหนักแค่มันหนักเท่านั้นเอง
มันหนักไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์รู้สึกว่ามันหนัก
แต่นอกนั้น work หมด
ถ้าเป็นวิ่งนะดี
อ่า
แต่พอไปเห็น Apple Watch เฮ้ยหน้าจอมันสวยไง
Apple Watch มันไม่ได้ออกแบบเพื่อการวิ่งแต่มันทำได้ทุกอย่างรับโทรศัพท์ตอบไลน์ตอบเมลแม่งทำได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และฟังก์ชันวิ่ง Apple Watch เป็นไง
เฮ้ยดี ดีเลย
ข้อเสียเอาข้อเสียดีกว่า
Apple Watch ใช่ไหม ไม่มี interval
interval คือ
คือมันเป็นโปรแกรมของนักวิ่งที่แบบเราต้องการ ที่จะ interval คือการลงคอร์ด
หมายถึงนับรอบนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือ นาฬิกาวิ่งมันต้องมีอ่ะ interval อ่ะ
lap ป่ะคือคำนั้นป่ะ
lap ใช่ lap
ก็คือแบบ lap ที่1กูวิ่งเท่านี้ lap ที่2กูวิ่งเท่านี้
ใช่
ไอ้ Apple Watch ไม่มี
ไอ Apple Watch Apple Watch ไม่มีใช่ ก็เลยไม่โอเคแล้วก็แบตไม่ทน
แบตเนี่ยเวลาปกติเวลาที่เราจับ real time เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ smartwatch เนี่ยมันจะจับหัวใจ real time ถูกไหมถ้าเราใส่ปกติมันอาจจะจับทุก10นาทีทุกอะไรเงี้ยซึ่งมันกินแบต
ใช่ ใช่ มัน real time ก็จริงแต่ Apple Watch เนี่ย เวลาแสดงผลมันแสดงผลในแอปของ Watch มันใช่ไหม
อ่า
มันแสดงผลไม่ อ่านแล้วไม่ชัดเจนอ่ะอ่านแล้วไม่ real time จริงอ่ะหมายถึงว่า ดูแล้วไม่เข้าใจ แสดงผลไม่เข้าใจ
เหรอ
interface มันดูแล้วไม่รายละเอียดไม่มากพอ
ยัง รายละเอียดไม่พอสำหรับนักวิ่ง
ใช่ถ้าไปเปรียบเทียบกับ Garmin ก็คือคนละชั้น
แล้วแบตมันไม่พอขนาดนั้นเหรอมัน
แบตอ่ะ
หรือเพราะว่า ironman มันแข่งยาว ironman มันแข่ง8ชั่วโมง up เนี่ยถูกไหม
อืมใช่
มันก็เลยไม่พอถูกไหม
ใช่ก็อย่าง
โอ้แต่คนธรรมดาก็พอใครมันจะวิ่ง8ชั่วโมงวะเหี้ย
เคย ก็มึงถามกูไงหมายถึงว่ากูเคยเอามึง
อ่า
กูเคย เอา Apple Watch ไปวิ่ง trail
เร็วกี่ชั่วโมง
ประมาณ 12ชั่วโมง
โอเค
ก็คือหมดเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยฮะ
ใช่แล้วก็เวลาขึ้นไต่ขึ้นเขาอ่ะมันก็จะอ่านค่าไม่ได้ว่าเราขึ้นเขา
ไอความสูงของมันอะไม่ work
ไม่ work ไม่ work ไม่ work เลยคือมันนึกว่าเราอยู่นิ่งอย่างเช่นเราไต่อย่างเงี้ย
ไม่ work อ๋อเอามึงหยุดวิ่งแล้ว
แล้วมันพอมันหยุดใช่ไหม มันก็ฉลาดอ่ะก็คือนึกว่ากูไม่ออกกำลังกายมันก็คือดับไปเลยบอกว่ากูหยุด
กลายเป็นเวลาของเรามันหยุดเดิน
มัน pause ไปเลย
อ๋อ
มัน pause ให้กูไปเลย
ไม่เรียกว่าฉลาดเรียกโง่นะ
เออกูไม่รู้ละมัน pause ให้กูไปเลยแล้วก็กูวิ่งอีกที กูก็ต้องมากดอีกทีหนึ่ง มันก็กลายเป็นคนละอันละ
หงุดหงิด
Apple Watch ใช่ไหมหงุดหงิดหงุดหงิดเลยถ้าวิ่งนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้าวิ่ง trail อะหงุดหงิด
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวล่าสุดตัวนี้
ก็ใช่ตัวนี้
จุดเด่นของมันคืออะไรที่ตัดสินใจซื้อมันมาเนี่ย
กูรู้สึกว่ามันเอา smartwatch กับ sport watch มารวมกัน
smartwatch ก็คือทำอะไรก็ได้ทุกฟังก์ชันตอบเมลตอบไลน์อะไรนิดหน่อยได้
ใช่ ฟังเพลง ดูรูป
ได้หมด
ดู map
แล้วก็ยังรวมความเป็น sport watch
ใช่
ไอ้ Garmin เนี่ยมันไม่ smart ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เลยคือวิ่งอย่างเดียว
หน้าจอก็ไม่ใช่หน้าจอสีหน้าจอสีแต่ไม่ชัดเท่านี้
ดูแบบคุณภาพต่ำ
ก็ไม่ขนาดนั้นคือต้องบอกว่ามันดูไม่ modern ดีกว่า
ดูมันดูไม่สวยเท่านี้อันนี้มันดูเป็นหน้าจอ LED สวยงาม ดูสวยงามลองเปิดแสดงผลกดไงวะ โอ้เนี่ยดูสวยเลยนี่อย่างกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยนะ
ชัดมากสวยหน้าจอคือสวยมากอันเนี้ยชอบมากเลย
โค ตรชัดเลยตัวนี้จุดเด่นที่กูเห็นในงานเปิดตัว CES ก็คือสามารถจับเรื่องความสูงได้
ใช่
สำหรับคนวิ่งเทรล
บารอมิเตอร์คือเป็นตัวบารอมิเตอร์ที่ ถูกนะถือว่ามีบารอมิเตอร์และถูก
ราคานี้ถือว่าถูกแล้วเหรอหมื่นปลายๆนี่นะ
ถือว่าโอเครับได้
แล้วถ้าสูงกว่านี้ ไอ้ที่
ก็เป็นsuunto9 20,000 กว่า 20,000 กว่า
20,000 กว่าใช่ไหม
แต่ถ้าใน Garmin นี่คือ 30,000 เลยนะ
อืม
ถ้าเอาแบบสวยๆเท่านี้แล้วก็ทนหมายถึงว่า ความใหญ่ความสวย มีบารอมิเตอร์
คือตอนสเปคซื้อมาทำได้หมดวิ่งกันน้ำทำได้ทุกอย่างหน้าจอสวยงาม
ใช่ใช่
อะไรนี่เอาไปลองใช้จริงเราจะไม่ต้องพูดถึงสเปคลึกเราเอาใช้งานจริงเลยสำหรับคนที่เน้นเอาไปวิ่ง มัน work ไหมใช้จากการใช้งานจริงเอาข้อดีก่อนที่ชอบ
ข้อดีที่ชอบใช่ไหม หน้าจออ่านง่าย
นะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วกัน ซูมเข้าไป
เวลาเราเริ่มต้นวิ่งปุ๊บ หน้าจอมันชัดดี คือมันสว่าง
สู้แดดได้ไหม
โอ้โห ตัวนี้สู้แดดดี แดดเนี่ยสู้ โอเคเลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เทียบกับที่เคยใช้มา
ตอนคืนชัด เทียบกับที่ใช้มาใช่ไหม สู้แดด ดีกว่า Apple Watch อีกนะ
เหรอ
นิดนึง
แปลว่าความสว่างจำนวนนิตของมันนี่สูงมากนะ
แต่จะสู้ไอตัว Garmin สู้ไม่ได้นะสู้แดดบางตัวสู้ไม่ได้อย่างเช่น235สู้ไม่ได้
ความเข้าใจกูมันน่าจะเป็นจอ LCD ถ้ามันไม่สวยนะมันจะสู้ไม่ได้ contrast มันจะน้อย
กูเคยไปอ่านรีวิวมามันบอกว่าเป็นเกี่ยวกับกระจก
กระจกด้วยเหรอ
เกี่ยวกับกระจก
แปลว่าข้อดีตัวนี้คือกระจกดี
กระจกตัวนี้ก็จะจกมือถือไง
กระจก Gorilla Glass เหรอ
คิดว่าใช่ คิดว่าใช่
ก็จะทนทานแล้วก็ค่อนข้างใสถูกไหม
ก็เลยล่ะ ใช่ทนทานและใส
แต่ว่า Garmin ไม่ใสอ่ะ
Garmin รู้สึกจะเป็น sapphire ใสถ้าเป็นต
ตัวท็อปใช่ไหมั
วหมื่นปลายของมันอ่ะ
อ๋อโอเคเหมือนกัน
ก็คือกูอยากได้หมื่นปลายที่ แต่อันนี้มันไม่ถึงหมื่นปลายไงอันนี้16,000
อ๋อถือว่าระดับกลาง
แต่กูได้ฟังก์ชันระดับแบบ20,000 กว่าของมันเนี่ย
ถือว่าคุ้ม
ถ้าไปเปรียบเทียบกับมันก็ถือว่าคุ้มในเรื่องของฟังก์ชันนะ
ซึ่งตัวนี้มันใช้ Wear OS ถูกไหมของ Google
ใช่
เป็นตัวแรกของ Suunto เลยปะ
เป็นตัวแรกเลย
Wear OS นี่คืออะไรคล้ายๆ Android ถูกไหม คล้ายๆเหมือนกับเป็น
ใช่
มัน sync กับ Android มันก็จะทำงานได้สมบูรณ์
แต่กูใช้ iPhone นะ
ใช่เนี่ยจะถามว่าแล้วใช้กับ iPhone เป็นยังไง สิ่งที่มันไม่ได้อันนี้ด้วยกัน
โอเค สิ่งที่มันไม่ได้แอปบางตัวมันลงไม่ได้อย่างเช่น
เช่น
แอปโหลดเพลง ตัวมันเองเนี่ยมีความจุใช่ไหม สมมติกูก็จะเป็นคนที่ฟังเพลงวิ่งอยู่แล้ว
อย่างพวก Apple Watch เนี่ยมันโหลดเพลงเข้ามาง่ายๆเลยหรือว่าของ Samsung ที่ดิวใช้ก็ Spotify อาจจะต้องใช้ผ่าน Spotify แต่มันก็ใช้ได้
เอออันนี้ผ่าน Spotify ได้แต่เป็นแค่ฟังก์ชันในการ ที่กูต้องพกมือถืออะ
อ๋อถ้าไม่พกไม่ได้
เออกู
โหลดเพลงเข้ามาไม่ได้
เออแล้วกูมีประโยชน์อะไรกูก็เอามือถือ
คือนักวิ่งเขาไม่พกมือถือกันอยู่นะ
เออถ้าวิ่งวิ่งกันแบบจริงจังก็ไม่พกหรอกก็นาฬิกาเรือนนึงหูฟังแค่นั้นก็พอ
แล้วถ้าเกิดกูอยากจะได้เพลงแล้วทำไง
กูก็ต้องลงแอปในมือถือ แล้วก็เอาเพลง โยนเข้าไปในแอป
แล้วก็
แล้วก็ sync
ซิงค์ Wi-Fi เข้ามา
แต่ปรากฏว่ากูมี iPhone ไอแอปตัวนั้นมันก็ไม่รองรับ iPhone ไง
คือมันไม่มีใน iOS
ใช่
คือมึงต้องใช้กูไอ Android
ใช่ก็คือถ้ากูใช้ iPhone บางตัวมันก็ แอปบางตัวมันก็กูก็ทำอะไรไม่ได้
แค่นั้นใช่ไหมที่คิดว่ามันทำงานไม่สมบูรณ์
ในเรื่องของแอปใช่ไหม
กับ iOS อ่ะ
เออ
จะมีแค่เรื่องเพลงนอกนั้นก็โอเคหมด
ก็มีเรื่องแอปดิ เพราะว่าตัวมันเองไม่ลงแอปก็ใช้อะไรไม่ได้เลยนะ
เอ้าเหรอ
เอออย่างสมมุติถ้ากูเปิดออกมาเนี่ยกูไม่ได้ลง Wear OS กูก็เปิดไม่ได้นะ กูใช้งานมันไม่ได้เลยนะ
อ๋อคือความเป็น stand alone มันไม่มีอย่าง Samsung ที่เพิ่งซื้อมา
ใช่
Active Watch เนี่ยมันมีความเป็น stand alone สูงมากคือมันไม่ต้องมีโทรศัพท์ก็ใช้ได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่
อืม อืม ไม่ใช่
เอ้าเหรอเอาแล้วมึงทำไงมึงใช้
อันนี้
iPhone แล้วทำก็ต้องไป sync กับ
กูก็ต้องลง Wear OS มันมีไง Wear OS iPhone มันมีกูก็โหลด
อ๋อมี
Wear OS มาก่อน
อ่าฮะ
เพื่อจะได้ Active มัน
อ่า
อืม คือมันยุ่งยากไงอย่างสมมติถ้ากูไม่ได้เก่งมือถือ
โอเคเข้าใจ อ่า
กูอยากจะมีนาฬิกาดีๆสักเรือนเงี้ยกูต้องเข้าใจเรื่องมือถืออีก
พูด ง่ายๆมันไม่ ready to use อะสำหรับคนง่ายๆไม่มี low tech เนี่ยแกะออกมากะว่าพาดปุ๊บกูวิ่งเลย
เออ
มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
ไม่แม่งไฮเทคไฮเทคเกินไปบางที
มันทำให้มันไม่ friendly สำหรับผู้ใช้ที่เป็นระดับ
ใช่
beginner ถูกไหม
ไม่ใช่ beginner เลยอะกูต้องมาศึกษาอยู่พอสมควรเพราะกูโง่ไงเพราะกูโง่เรื่องมือถือไง
อ่า อ่า
เออ
แล้วทีนี้อันนี้คือสิ่งที่ชอบแล้วมีอะไรสิ่งที่ชอบสำหรับมันยกเว้นความสวยงามความเป็น smartwatch และสิ่งที่ชอบมีอะไร
ความหลากหลาย
หลากหลายเช่น
อย่างเช่นสมมุติถ้ามัน ลง interface หน้าจอได้แต่ Garmin มันก็มีนะ
มัน
Garmin มันก็มีต้องบอกก่อน
อ่า
แต่หน้าจอของมันคือลูกเล่นมันเยอะกว่า
หมายถึงเปลี่ยน interface เปลี่ยน UI ของมันเงี้ยเหรอ
ใช่เปลี่ยน UI UI
ทำให้เราไม่เบื่อถูกไหม
ใช่เปลี่ยนง่ายคือกูกดไปเปลี่ยนที่มือถือปั้ง
อืม
อันนี้เปลี่ยนทันทีเลย real time เลย
อ๋อเหรอ
กดปึ๊กปึ๊กอันนี้เปลี่ยนเลย
อ่ะก็เหมือนซัมซุงก็เหมือนกันเรื่อง interface แม่งดีกว่าของฝั่ง
อืม
Apple นี่แม่งซ้ำซาก
อืม
ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้เป็นไงแต่ตอนที่ใช้ตัวเก่าตัวนั้นนะเออ interface มันมีจำกัดปรับแต่งได้ไม่เยอะเท่าไหร่
Apple Watch เปลี่ยน interface ไม่ได้
ไม่
ยกเว้นมันที่มัน
มันเปลี่ยนอะไรมาเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาหรือนี่มันเปลี่ยนมากกว่าหน้าปัด
อันนี้คือสมมุติถ้ามันมีคน
มันธีมเหรอ
ใช่เปลี่ยนธีมอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนธีมเลย
เออเปลี่ยนธีมเลย
อ๋อ
มีคนพัฒนามาปุ๊บ กูก็ไปโหลดแอปนั้น สมมติว่ามันมี1,000อันกูก็แตะแตะแตะมันก็จะเปลี่ยนให้ real time เลย
อ๋อมันทำให้มันไม่น่าเบื่อถูกไหม
ใช่
เรื่องของแบตเตอรี่เป็นไงแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ เนื่องจากกูชอบแบบ always on display ใช่ไหม
Always on display ก็คือว่า ไม่จำเป็นกระดกดูมันก็ยังติดอยู่แต่ถ้าเวลาเรากระดกดูมันก็จะอาจจะมีแสดง
ใช่
information มากขึ้นอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งสิ่งที่กูย้ายค่ายกูขายไอตัว Apple Watch ไปใช่ไหม
เพราะเรื่องแบตเตอรี่
เพราะเรื่อง always on display เนี่ยแหละคือบางทีกูอยากจะ กูขับมอไซค์
อ๋อหมายถึงตัวเก่านะเดี๋ยวนี้มันมีละแต่ตัวตอน
ไอตัว 5มันมีแล้ว
อ่า
กูขับมอไซค์เงี้ยกูอยากจะแบบเหลือบไปดูเงี้ย กูต้องมาพลิกมือ ซึ่งพลิกมือ แม่งก็ใช้เวลาการแสดงผลบางทีไม่แสดงผลด้วย
โอ้หงุดหงิดชิบหายที่เลิกใช้ตอนนั้นคือหงุดหงิดว่าแม่งกระดกแล้วไม่ติดเนี่ยเฮีย
หงุดหงิด ใช่ แต่ตัวนี้เปลี่ยนได้ก็คือกูจะ always on display ตลอด
อ่าแบตเตอรี่เป็นไงถ้าสมมติไม่วิ่งเอาแค่ใช้ทั่วไปเป็น smartwatch ทั่วไปเนี่ย
ไม่ถึง2 วัน
ประมาณ 2 วัน
วันกว่า วัน
วันกว่าๆ
เออเออวันกว่า
ก็ถือว่าไม่อึดมากนะเอาจริงๆแล้ว
แต่มันก็ดีตรงที่ว่าถ้าแบตเตอรี่อ่ะมัน เกือบจะหมดเกลี้ยง มันจะเข้าไปในโหมดแบบ shutdown
Power Save Mode
power save mode
อ่า
แบบเป็นนาฬิกาอย่างเดียว
อ๋อ
ทำอย่างอื่นไม่ได้ ก็คือบอกเวลาได้อันนี้กูก็คือค่อนข้างชอบ
อ่ะ อันนี้ แล้วถ้าวิ่งอ่ะจับ heart rate ตลอดเวลาจับระยะทางจับ GPS จับอะไรเงี้ย
ถ้าวิ่งใช่ไหม เอาเป็นว่ากูวิ่งวิ่งมาราธอน ชาร์จ100วิ่งจบมาราธอนเนี่ยมันจะเหลือประมาณสัก40ต้นต้น
มันอยู่ที่วิ่งนานแค่ไหนอ่ะอันนี้มาราธอนบอก speed นิดนึงบอก pace นิดนึงว่ามาราธอนใช่ป่ะ
ก็ 3 ชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมงกว่า
จาก100%เหลือเท่าไหร่
40ต้นต้น
โอ้โหก็แดกแบตใช้ได้เหมือนกันนะ
ก็คือถ้ามองจากมุมเนี้ย ironman ก็ตัดไป
ironman ไม่
half Ironman 70.3 ก็ตัดไปหรือเป็น
แปลว่า
trail ที่เป็นระยะกลางๆก็ตัดไป
ไม่รอด
ไม่รอด
แล้วมันมีนาฬิกาอะไรที่รอดขนาดนั้นเหรอวะ
นี่ อันเนี้ยมันกินแบตเพราะว่าแสดงผลมันเป็น OLED ไง กูแล้วกู
อ่า
always on display ด้วยแม่งก็ชิบหายเลย
อ่าอ่า อ่าถ้าคนที่ต้องแล้วปกติคนที่แม่งยาวขนาดเนี้ยมาราธอนหรือ trail มันใช้อะไรกันที่แบตมัน
คนวิ่งส่วนใหญ่ใช้ Garmin อันนี้กูอยากลองเลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
เอาสิ่งอ่ะงั้นเข้าเลยข้อเสียเลยสิ่งที่ สู้ Garmin ไม่ได้สำหรับฟังก์ชันวิ่งที่มึงเจอคืออะไร ซูมเข้ามาหน่อยนิดนึง
ก็คือกูชอบหมดยกเว้นฟังก์ชันวิ่ง
คือดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างยกเว้นฟังก์ชันวิ่ง
<laughs> โคตรไอ้เหี้ย
เพราะว่า ฟังก์ชันวิ่งของมันเนี่ย แม้ว่ากูจะปรับเป็น always on display ใช่ไหม
อ่า
แต่เวลากูวิ่ง แล้วกูทำข้อมือแบบเนี้ย
หมายถึงว่าไม่ได้กระดกดู
ตอนวิ่ง ไม่ได้กระดกดูกูวิ่งอยู่เนี่ย
อ่า
หน้าจอมันจะแสดงผลแต่เอาตัวเลขออกไปหมดเลย
อาจจะเป็นเรื่องของ privacy
กูเชื่อว่าอย่างนั้นหมายถึงว่าไม่มีคนวิ่งข้างๆดูที่ไอ้นี่วิ่งกี่โลแล้วความเร็วเท่าไหร่
โอ้ยแล้วมันจะมองทันวะแขนแม่งแขว่งไอ้เหี้ย
มันก็มีนะ
โอ้จริงเหรอ
มันก็เคยมีดราม่าที่จะแบ้บว่าไป
โอ ย เป็นนักวิ่งที่จับจดกับคู่แข่งมากเลยนะเหี้ยไอ้สัส
แล้วพอ
จังหวะกระดก
จังหวะ privacy กูยังเข้าใจได้แต่
ซูมเข้ามาจังหวะกระดกนิดนึง
พอกูแบบวิ่ง interval กูเหนื่อยกูอยากจะพลิกมาดูเหลือบมาดูเงี้ย เหลือบไม่ได้ใช่ไหมกูก็ต้องพลิกข้อมือมาดู
อ่า
ซึ่งกว่าแม่งจะแสดงผลดูดิ เหี้ยเหี้ยกู <laughs> เบื่อแล้วเนี่ยดูดิ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ประมาณสักจริงๆมัน2 วิอะนะ
อีกทีอีกทีขออีกนิดให้โอกาสมาหน่อยให้โอกาสมาหน่อย
ดูเอาเร็วๆปึ๊บ
ไอ้เร็วอยู่เร็วอยู่
เฮ้ยไม่ถือว่าช้ามาก
เออมันมีหน่วงนิดนึงนะ
อ่ะมึงดูดิ
อึดมันอึดอึดนึงนะอึด
ใช่
มันตั้งค่าให้มันแสดงผลตลอดเวลาอะไรยังไม่ได้ใช่ไหมลองทุกอย่างแล้วใช่ไหม
เนี่ย ยังไม่ได้ แล้วก็ เวลามันบอกเพสในแต่ละกิโลเนี่ยแต่ละกิโลปกติมันจะปี๊บแล้วมันก็จะบอกว่า กิโลเมื่อกี้มึงวิ่งไปกี่นาที
บอกผลงานเป็นเสียงขึ้นมาเลยถูกไหม
ในแต่ละกิโล
อ่า
เป็นไม่เป็นเสียงดิเป็นเสียงแค่ปี๊บแล้วให้มึงหันมาดูมึงจะไม่ดูก็ได้
อ่า อ่า
มันค้างหน้าจอนั้นประมาณสัก15 วิ
ไม่สามารถออกจากหน้าจอนั้นได้
ใช่
อ่ะกดออกกด back กดอะไรไม่ได้เลย
กด back ได้แต่ เราอยากจะดู ข้อมูลอื่นไง
อ่า
พอปี๊บแล้วอยากจะดูข้อมูลว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้วกี่กิโลแล้วเหลืออีกกี่กิโล
อ่ะมันควรจะ scroll ได้เลยหรืออะไรอย่างนี้
ใช่มันควรจะแสดงผลประมาณสัก3 วิหรือ2 วิ
ปิ๊กปุ๊บกระดกปุ๊บดูปุ๊บแล้วหายเลยอ่า
แต่นี่คืออันนี้ก็นิดนึงอันนี้แค่นิดเดียว
แต่หลักๆก็คือไอ้เรื่องของไอ้เมื่อกี้ที่มันแสดงผลช้า
ก็ไม่ หลักๆคือมันไม่มีตาราง interval หมายถึงว่ามันไม่มีโหมดมันไม่มีโหมดแบบ
สำคัญขนาดนั้นเลยใช่ไหม
interval lap
ไม่น่าจะพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับ
ใช่ควรจะต้องมีเพราะว่านักวิ่งอ่ะมันต้องมี interval แน่นอนมันต้องลงคอร์ด
อืม อืม
แต่ไม่มีลงคอร์ด
อืม
ซึ่ง ก็น่าหงุดหงิดกูต้องมา manual เองกดวิ่งสมมติถ้ากูวิ่ง100เงี้ยกูก็ต้องไปวัด100แล้วกูก็วิ่ง100กูก็กดทีนึงกูพัก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันลงโปรแกรมได้นะลงโปรแกรม interval ของ iOS ซึ่งแม่งก็สร้างมาเพื่อ
Android
Android
สำหรับคนใช้ iPhone ก็หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์แล้วมันใช่เหรอวะว่ากูจะวิ่งเนี่ยกูไม่ได้เข้าฟังก์ชันวิ่งในนาฬิกากูต้องเข้าฟังก์ชันวิ่งในแอป
อ๋อหมายความว่ามันเป็นแอปอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่ใช่อัปเกรดตัวนี้
ไม่ใ
อ๋อ
ช่อัปเกรดตัวนี้
ก็แปลว่าคุณจะใช้แอปดั้งเดิมที่เขาเขียนมาจากโรงงานไม่ได้ต้องใช้แอปใหม่ที่เป็น
ใช่
third party ถูกไหมเป็นคนอื่นเขียนถูกไหม
ใช่เป็น third party
โอ้อย่างนี้ไม่ make sense อย่างนี้ไม่ make sense
แล้วมันบอกว่าต้องรอให้อัปเดตมึงใช่เหรอวะกูซื้อขนาดนี้แล้วกูต้องให้มึงรออัปเดตเมื่อไหร่วะ
เออ
นอกนั้นชอบหมดยกเว้นฟังก์ชันวิ่ง
มันเจาะกลุ่มใครวะที่มันออกมาไม่ได้เจาะกลุ่มนักกีฬาหรือมันเจาะกลุ่มใคร
สำหรับกูคิดว่า beginner นะ
เหมาะกับ beginner ถ้าจะซื้อใน beginner ซื้อพอได้ใช่ไหม
beginner ที่พอจะแบบมีกำลังทรัพย์อะไรเงี้ย ก็ซื้อได้
ที่ไม่ได้อาจจะ
มันสวย
ไม่ได้เกิดเพื่อมาวิ่งอย่างเดียวทำอย่างอื่นด้วย
ใช่อยากจะแบบดูรูปเวลาคนส่งไลน์มา มีดูรูปดูอะไร เพราะว่า Garmin มันทำได้ไม่ดีนะ
อ่า
เวลามีคนส่งไลน์มาอะไรมาสกอร์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันเนี้ยทำได้ดี
response มันไม่ได้ response มันไม่ดี
ใช่ใช่ อันเนี้ย real time เลยดี
แล้วไอฟังก์ชันที่มึงบอกไม่มี interval หรืออะไรสำหรับ beginner ไม่มีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหม
เออไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแบบคนวิ่งแบบจ๊อกจ๊อกแจ๊ก5 กิโล10 กิโลแบบแรกๆมันก็ไม่ได้ลงคอร์ด
ก็ชิวๆก็ชิวๆอาจจะไม่ได้ต้องการ
ชิวๆใช่
performance แบบเสี้ยววิอะไรขนาดนั้น
ใช่ ก็คือมันจะรวมระหว่าง Apple Watch กับ
กามิน
Sport Watch Garmin
อ่า
กูว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ
อืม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 
เออ
ถ้าตอนนี้ให้ซื้อแบบยังไม่มีแล้วจะซื้อหนึ่งตัวจะซื้ออะไรตอนนี้ แบบตัวนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ
คือกูตั้งงบไว้ประมาณหมื่นกลางๆ
อ่า
กูก็ดูสองตัวเปรียบเทียบตัวนี้กับคือ Forerunner 245แต่อันนั้นมันเล็ก ตัวนี้สวยกว่าเยอะ
อ่า
รูปร่างภายนอกนะแต่อันนั้นจัดเต็มเลย
อ่า
กับ Apple Watch Series 5
มันปรับปรุงไอ้ที่เราบอกเพราะมันมี always on ถูกไหม
ใช่
แล้วแบตเตอรี่อ่ะดีขึ้นเหรอ
แบตเตอรี่ก็ดีขึ้น
มันอยู่ระดับ
ไม่พอกันอะพอกัน
อาจจะอยู่ระดับ trail ไม่ได้อยู่ดีถูกไหม
เออเออเพราะว่าปีนี้กูกะจะวิ่งแค่มาราธอนไง
อ๋อแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่จะกลับไป trail ไป ironman ก็ต้องไป Garmin อยู่ดี
ใช่
อืม
ซึ่งถ้า sport watch ก็แนะนำเป็น Garmin แต่ถ้ากูจะซื้อตอนนี้ก็ ไม่สองตัวนั้นอะ245ก็ Apple Watch 5 Apple Watch 5มันไม่ดีแค่อย่างเดียวคือมันไม่มี
Apple Watch 5
interval
อ่า
เออไม่มี
ไอ้เรื่องง่ายๆแต่ไม่รู้ใจนักวิ่งเลยนะไอ้คนทำไม่น่าเชื่อว่ามัน
ไม่มีแลบ ถ้ามันมีแลบกูก็ซื้อ ไอ Apple Watch 5
ถ้าเมื่อไหร่มันมีถ้ามันมีแลบเมื่อไหร่ก็จบ
ใช่ ก็กูก็จริงๆกูไม่ได้เป็นคนอิงนาฬิกามากเท่าไหร่ไงหมายถึงว่ากูก็วิ่งตามที่กูเหนื่อยแต่บางคนแม่งต้องดูทุก
อ่า
pace ก็เข้าใจเขานะแต่หมายถึงว่า กูก็ feel ตามอารมณ์เวลากูวิ่งเร็วกูว่าวิ่งช้าก็วิ่งช้า
อ่าอ่าอ่า
แต่บางที pace มัน บางทีก็สำคัญไง
อ๋อ
แต่ยังไงนักวิ่งอ่ะกูแนะนำอ่ะ Garmin
Garmin
นักวิ่งแม่งต้อง Garmin
Garmin the best นะ
แต่ราคามันสูงกว่าตัวนี้ตัวฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
ในฟังก์ชันที่เท่ากัน
Garmin นี่แพงกว่าใช่ไหม
แพงกว่าใน segment ที่เท่ากันนะ
อืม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 
อย่างถ้ามึงจะเล่นไตอ่ะ segment มันก็สตาร์ทที่ประมาณหมื่นปลายๆแต่นี่ไตมันก็หมื่นต้นๆก็เริ่มได้แล้วอ่ะsuunto 5มันก็เล่นได้แล้ว เออ
ก็ตามราคาเขาเรียกว่าตามราคา
ใช่ แล้วอันนี้ก็ไม่ดีอย่างหนึ่งเลยว่าราคาขายมันขายตกมาก
ราคาขายต่อเหรอ
ราคาขายต่อมันตก
โอ้นี่เป็นมุมมองที่ดี Garmin ราคาขายต่อเป็นไง
ก็ค่อนข้างนิ่ง ก็มีราคาตลาดที่แบบชัดเจนว่าประมาณนี้นะ
อ่า
มึงสามารถที่จะรู้ได้ว่าถ้ามึงซื้อเท่านี้มึงขายเท่านี้
อ่า
มึงจะซื้อไหม
ก็รู้ต้นทุนรู้อะไรว่ามันควร
ใช่แต่ suunto เนี่ยถ้ามึงคิดว่ามึงจะซื้อเท่านี้เดี๋ยวไปขายต่อตกเท่านี้ มันไม่มีคนซื้อไง มึงต้องขายถูกกว่านั้นอีกอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วต้องรออีกอ่ะ
อ๋อมันไม่ฮิตมันไม่ฮิต
มันไม่ฮิตใช่อันนี้ลองอ่ะอันนี้เจ็บตัวแน่ๆเลย
อันนี้มันเป็นแบรนด์อะไรญี่ปุ่นเหรอหรือไง
ฟินแลนด์
อ๋อ suunto นี่เป็นฟินแลนด์เลยใช่ไหม
มันมาจากรายการดำน้ำ
คือฟังก์ชันดำน้ำมันน่าจะแจ่มอยู่ใช่ไหม
กูไม่รู้ว่ากูไม่ได้ดำน้ำ
<laughs> ตอบดีตอบเอาแต่มึง ironman มึงก็ว่ายน้ำอ่ะ
จริงๆกูยังไม่ได้ลองว่ายน้ำนะ
ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
โควิดมาไง
อ๋อโควิด <laughs> ติดเชื้อ ว่ายสารคัดหลั่ง
แต่จักรยานไปแล้วโอเคอยู่จักรยานก็ได้อยู่
จักรยานใช้ได้
จักรยานใช้ได้
อ่า
คือดีแล้วก็กูชอบไอการแสดงผลของมันแอป suunto
อ่า
กูว่ามันละเอียดดี
หมายถึงแอปในมือถือถูกไหม
แอปในมือถือ แล้วข้อดีของมันคือกูว่ามัน sync แล้วไม่มีปัญหา กูซื้อ Garmin มาเนี่ย บางทีกู sync เนี่ย sync ไม่ผ่าน
sync หมายถึง sync กับมือถือเนี่ยเหรอ
ตัวท็อป ใช่ก็วิ่งเสร็จใช่ไหมกด stop กด save ใช่ไหม
มันควรจะ stat ควรจะเข้ามาในมือถือ
มันควรจะ sync เลยกูหยิบมือถือมาเนี่ยมันควรจะ
อ่า
sync ทันทีแต่บางทีมันก็
อ่า
ต้องคอยมา connect disconnect
อ่าโอ้น่าเบื่อชิบหายนะสำหรับคนใช้มัน
กูซื้อตัวท็อปเลยนะ5 Sapphire ตอนท็อปตัวนั้นอะตอนนั้นอะ
อ่าอ่า
แม่งมีถึงขนาดที่ว่ากูต้องลงลบแอปใหม่แล้วกูต้อง มันใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยน่าเบื่อชิบหาย
แต่ตัวนี้คือไม่ค่อยมีปัญหา
อ่า
คือ วิ่งมาเสร็จแต่ก็ต้องกดนะ กดแป๊บนึงรอให้มัน sync
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึง
แต่ก็ยังถือว่าไม่มีปัญหาก็โอเคแล้ว
แต่ระบบ sync Apple Watch คือโคตรดี
ต้องยอมรับ
กูกด stop ปุ๊บปัง
อ่า
กูเปิดมือถือมาเดี๋ยวนั้นเลยนะกูกด stop ปุ๊บปังกูกดมือถือมาปุ๊บแม่งขึ้นเลย
โอ้โห
คือ
ต้องที่สุดตรงนั้น
แอป ถ้า Apple Watch เนี่ยแม่งมีฟังก์ชันวิ่งที่แม่งดีกว่านี้หน่อยนะ
อ่า
มี interval มีอะไร Apple Watch แม่งก็คือ กูก็ซื้อ Apple Watch
เออแจ่มจริง โอ้ดีดีนี่ก็เป็นประสบการณ์จากคนใช้จริงโอ้นี่ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชอบ อาจจะไม่ต้องลงสเปคนะครับแต่นี่จากคนที่เขาวิ่งเป็น ลมหายใจ ประมาณนี้ผิดถูกยังไงก็ลองไปพิจารณากันเองสำหรับตัวนี้ suunto7 สุดท้ายก็ recommend สำหรับ beginner นะ
Beginner
beginner ที่พอมีตังค์
beginner ที่พอจะ อยากจะได้ นาฬิกาสวยๆดีกว่า เพราะ Garmin กูว่ามันหนัก
แต่สวยถ้าเรื่องดีไซน์เนี่ย ยกให้เลยว่ามันในความมันดูความเป็นชายสูงมากเลยอะ ดูสวยงาม
คือ Apple Watch เนี่ยชอบแต่ดีไซน์กูไม่ชอบเลย
เอาจริงนะกู นาฬิกาหน้าปัดเหลี่ยมเนี่ยจากเคยใช้อ่ะกูชอบหน้าปัดกลมมากกว่า
คนส่วนใหญ่ชอบหน้าปัดกลม
หน้าปัดกลมเหลี่ยมมันดู geek ไปนิดนึง มันดู geek geek nerd nerd หน่อย
แต่ก็เข้าใจว่า Apple ไอตัว Apple Watch มันก็สร้างเพื่อ unique ไง
ๆเพื่อความ unique ใช่ไหม
ใช่ปะเพื่อความ unique เท่านั้น
ใช่ก็พูดดีก็พูดดี
วิ่ง ไม่สวย
แต่เห็นปุ๊บรู้ว่าเป็น Apple Watch
ใช่
ในแง่การตลาดก็ success
ใช่ แต่ตัวซีรีส์5มันก็ราคาสูงอยู่นะ
เหรอ
16,000ป่ะ
ไม่รู้กูไม่ได้ตามละเพราะไม
ก็เท่าตัว่เนี้ย
ชอบ
แต่รูปทรงตัวนี้สวยกว่า
ดูแล้วก็ดูทนทานกว่านะดูไม่รู้นะ
หมายถึงอันไหน
ความรู้สึกดูเหมือนอันนี้มันจะดูน่าจะทนทานกว่าจาก
ทนทานกว่า
วัสดุของมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอ้ยแล้วประกัน2 ปี กูชอบตรงที่ว่าซื้อเนี่ยปุ๊บประกัน2 ปีเลย
มันสบายใจ
นอกนั้นก็คือปีเดียว
ก็มีผลมีผลมีผล
มีหมดนะ
มีผลมีผลเพราะมันต้องสมบุกสมบันนิดนึง
ใช่
โอเคประมาณนี้สำหรับเทปเรียกว่าเทป EP แรก EP ทดลองสำหรับผลไม้ gadget นี่ <laughs> ตั้งชื่อกันสดๆแบบนี้ขอบคุณคุณเอ็กซ์มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์การวิ่งปีนี้ตั้งเป้าการวิ่ง speed นิดนึงขิงนิดนึงสำหรับคนที่วิ่งครับเรา มาราธอนเราจะ speed ที่คิดไว้
ก็ <laughs> ต่ำ3 ครึ่ง
ต่ำ3 ครึ่ง คือหมายถึง
ต่ำ3 ชั่วโมงครึ่ง
3 ชั่วโมงครึ่ง full มาราธอน42
เออ
กิโลเมตร
เออแล้ว
อันนี้ถือว่าเร็วหรือช้าวะ
จริงๆก็ถือว่าธรรมดาสำหรับแบบคนเก่ง คนที่แบบจริงจังอ่ะก็ถือว่า มาตรฐานผู้ชายวิ่งดีกว่า แล้วก็มินิก็อยากต่ำ40อยากต่ำนะ40ไม่รู้ทำได้ป่ะ
40 นาทีเหรอมินิ21
อืม
โลนะ
มินิคือ10 กิโล
อ๋อโอเค
แล้วก็ half ก็อยากได้สัก130
130
ชั่วโมงชั่วโมง 30นิดๆ
ชั่วโมง 103 อ๋อชั่วโมง30 แล้วไม่ลง trail ไม่ลง ironman นะ
Trail มันไม่มีเวลาซ้อมไง
trail ต้องซ้อมหนัก
ใช่อยากปูพื้นวิ่งให้ดีดีกว่านี้เพื่อจะไป ironman ให้มันเวลาดีถ้าลงอีกทีหนึ่งมันก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะไง ก็จะต้องให้มัน performance ก็ต้องดีกว่านี้
จริงวิ่งนี่เป็นใครบอกเป็นกีฬาที่ประหยัดนี่ขอเถียงนะ กูว่าเป็นกีฬาที่
เปลือง
เปลืองนะ เปลืองนะถึงพอจริงจังถึงจุดหนึ่งต้องพูดงี้จะมีความเปลืองเข้ามาพอสมควร
แต่นาฬิกา กูว่าคุ้มนะคุ้มสุดบางทีคนบอกว่าแพงแต่มันได้ performance แต่ที่เปลืองอะรองเท้าเดี๋ยวนี้รองเท้าแพงมาก
รองเท้าแพงใช่ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยคนแม่งบ้าซื้อ
ของมึงใช้อะไรนะ0% อะไรนะ
ไม่ กูใช้เปกัสซัสธรรมดา2,000 กว่าบาท
อะไรนะ 4%หรือเหี้ยเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างเลยเหี้ย
next percent
อ๋อ
อันนี้ไม่เอาผ้าปลายด้วย10,000อะประมาณ 10,000
โอ้รองเท้าเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นแม่งเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ
รองเท้า10,000กูซื้อนาฬิกาเลยดีกว่า
โอ้โห เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แพงชิบหายอ่ะประมาณนี้ชอบใจถูกใจบอกกันด้วยจะได้มีแรงทำต่อนะไม่ชอบก็เทปเดียวจบสำหรับผลไม้ gadget วันนี้ไปละแค่นี้บ๊ายบายเจอกันเทปหน้าสวัสดีเด้อ